ทักทายยามบ่ายครับทุกคน พามาชมบรรยากาศการพ่นสีกันครับ เหล็กที่ใช้ให้ลูกค้าเป็นเหล็ก GI นะครับ ภาษาช่างเขาเรียกว่าเหล็กชุบกัลวาไนซ์หรือเหล็กชุบซิงค์นั่นเองครับทุกคน คือเหล็กชุบซิงค์เนี่ยเขาจะมีความทนกันสนิมดีกว่าเหล็กดำทั่วไปนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวทุกคนอาจจะต้องไปหาดูใน Google นะครับ ก็ศึกษากันดูครับว่าเหล็กกัลวาไนซ์เหล็ก GI จะดีกว่าเหล็กดำทั่วไปแน่นอนครับ ทีนี้การพ่นสีนะครับ ทุกคนจะแนะนำทุกคนอย่างนี้นะครับ คือก่อนเราจะลงสีจริงนะทุกคน เราต้องทำความสะอาดพื้นผิวให้ดีนะครับ ให้แห้งให้สะอาด วิธีการทำความสะอาดทำอย่างไรนะครับ ก็คือใช้ผ้าสะอาดชุบทินเนอร์เช็ดหน้าพื้นผิวนะครับ เพราะว่าตัวเหล็ก GI หรือเหล็กดำทั่วไปเนี่ยเขาจะมีเคลือบน้ำมันมานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเช็ดทำความคราบน้ำมันอะไรออกให้หมดเลย คือมันต้องสะอาดจริง ๆ นะครับ ทุกคน เพราะว่าเราถึงจะลงสีจริงได้ ถ้าพื้นผิวเราสะอาดดีเท่าไหร่นะครับ สีที่เราใช้ก็จะมีประสิทธิภาพดีดีเต็มประสิทธิภาพการใช้งานเลยนะครับ ทุกคน ทีนี้เราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ช่างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ก็ไล่พ่นสีทับไปเลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าต้องการเป็นโครงสร้างสีดำนะครับ สีที่เราใช้เราต้องแยกสีให้ถูกนะครับ เพราะว่าเหล็กกัลวาไนซ์เขาก็จะมีเฉพาะสีเฉพาะของเขานะครับเขาจะเรียกว่าสี 2 in 1 ก็คือจะทาเหล็กกัลวาไนซ์โดยเฉพาะเลยนะครับ ทุกคน เวลาทุกคนซื้ออย่าซื้อผิดนะครับอาจจะถามตัวแทนขายดีๆนะครับ เวลาเราไปซื้อแล้วก็มาทาเหล็ก เพราะว่าเหล็กดำกับเหล็กกัลวาไนซ์เขาจะใช้สีคนละชนิดกันนะครับ คือมันทาสีทั่วไปมันทาได้ก็จริง แต่ว่าพอผ่านระยะเวลาไปนิดนึงมันจะลอกแน่นอนครับ เพราะว่ามันไม่เหมาะกับเหล็กกัลวาไนซ์อะไรอย่างเงี้ยก็เวลาเลือกซื้อกันก็พยายามเลือกซื้อกันดีๆนะครับ ทีนี้ลูกค้าหลังนี้ต้องการให้เราพ่นนะครับ เพราะปกติผมก็ไม่ค่อยได้พ่นเท่าไหร่ครับ แต่ทีนี้ลูกค้าบอกว่าอยากให้พ่นเราก็จัดให้ลูกค้าเลยครับ เพราะว่าการพ่นดีอย่างหนึ่งนะครับ ความละเอียดของเม็ดสีจะดีกว่าเราใช้ลูกกลิ้งกลิ้งทานะครับ เพราะว่าเราพ่นปุ๊บเม็ดสีหน้างานพื้นผิวเหล็กเราจะเรียบเนียนสวยมากเลยครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับในการพ่นสี ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ทักทายยามบ่ายครับทุกคน พามาชมบรรยากาศการพ่นสีกันครับ เหล็กที่ใช้ให้ลูกค้าเป็นเหล็ก GI นะครับ ภาษาช่างเขาเรียกว่าเหล็กชุบกัลวาไนซ์หรือเหล็กชุบซิงค์นั่นเองครับทุกคน คือเหล็กชุบซิงค์เนี่ยเขาจะมีความทนกันสนิมดีกว่าเหล็กดำทั่วไปนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวทุกคนอาจจะต้องไปหาดูใน Google นะครับ ก็ศึกษากันดูครับว่าเหล็กกัลวาไนซ์เหล็ก GI จะดีกว่าเหล็กดำทั่วไปแน่นอนครับ ทีนี้การพ่นสีนะครับ ทุกคนจะแนะ